ความคืบหน้าในเรื่องของการช่วยเหลือตัวประกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน คนหนึ่งที่เพิ่งได้พูดคุยกันไปก็คือรองนายกรัฐมนตรีของไทย และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับ คุณปานปรีพหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้พบหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ระหว่างการเดินทางเยือนที่กาตาร์นะครับ ซึ่งรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยได้แสดงความยินดีที่ได้พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่าน ขณะที่ทั้งสองฝ่าย เยือนกาตาร์ช่วงเดียวกัน ทั้งสองฝ่ายแสดงความห่วงกังวลต่อสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลและกาซาครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ฝ่ายไทยขอรับการสนับสนุนจากอิหร่านให้มีการปล่อยตัวคนไทย ที่ถูกจับตัวเป็นตัวประกัน ซึ่งฝ่ายอิหร่านรับ จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มความสามารถนะครับ นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับการขยายความร่วมมือทวิภาคี และการส่งเสริมความสัมพันธ์ในทุกมิติ ตลอดจนแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับพัฒนาการในภูมิภาคด้วย นี่คือภาพที่เผยแพร่โดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย พบกับรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน เป็นการพบกันอย่างเป็นทางการนั่นแหละครับ ของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยกับอิหร่าน มีการหยิบเรื่องตัวประกันคนไทยที่ถูกกลุ่มติดอาวุธฮามาสจับกุมตัวไปด้วย แต่ภายใต้การพบกันอย่างเป็นทางการก็ดูเหมือนว่าฝ่ายไทยจะมีกลไกในการพูดคุย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดคุยกับทางอิหร่านแบบกึ่งทางการด้วยนะครับทำไมผมถึงใช้คำว่ากึ่งทางการ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดเผยว่ามีการพูดคุยซึ่งฝ่ายไทยได้มีโอกาสไปคุยกับผู้แทนของฮามาส ฝ่ายไทยที่ว่าเป็นคณะ ที่เกี่ยวข้องกับประธานรัฐสภาครับคุณวันมูฮัมหมัดนอมทา ล่าสุดมีการเปิดเผยเรื่องนี้ออกมานะครับ โดยคณะที่ปรึกษาประธานรัฐสภาได้ออกมาพูดถึงการพบตัวแทนกลุ่มฮามาส โดยยืนยันว่าปล่อยตัวประกันแน่ แต่ว่าไม่ได้ระบุวันเกิดโจมตีให้มาทางอิหร่าน เผย ประธานรัฐสภาจะบินรับด้วยตัวเองด้วยนะครับ คนที่ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าในเรื่องนี้ และผมบอกว่านี่คือการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการอย่างกึ่งทางการ กับฝ่ายฮามาสเนี่ยก็คือที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร คุณวันมูฮัมหมัดนอมทาครับ ที่ปรึกษาก็คือคุณอารีเพนอุตรสินพร้อมด้วยนายมุกสุไลมาเลขานุการประธานสภา ออกมาแถลงในวันนี้เองครับ เกี่ยวกับการเจรจาช่วยเหลือตัวประกันคนไทยจากสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล ว่าได้รับมอบหมายจากนายวันมูฮัมหมัดนอให้ไปเจรจาเพื่อช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มฮามาสจับตัวไป หลังจากที่นายวันมูฮัมหมัดนอได้มีหนังสือไปยังตัวแทนของกลุ่มฮามาสที่อยู่ในประเทศอิหร่านนะครับ โดยกลุ่มฮามาสได้ตอบรับให้ตนเดินทางไปพบในวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา แต่ด้วยความรีบร้อนตนได้เดินทางไปตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม เดินทางไป2คน ซึ่งเป็นคนที่ประสานงานช่วยเหลืออยู่ที่อิหร่าน ตนถือว่าเป็นตัวแทนของประธานสภาที่ให้ไปพูดคุยกับตัวแทนของฝ่ายฮามาสและตัวแทนของฝ่ายอิหร่านด้วย ทั้งนี้การที่ต้องไปอิหร่านเนื่องจากอิหร่านเป็นประเทศที่มีสัมพันธ์อันดีกับประเทศไทยนานนับ 300 ถึง 400 ปี และผู้นำอิหร่านกับประธานสภาของเรามีความรู้จักคุ้นเคยกัน เนื่องจากในวันมูฮัมหมัดนอเคยช่วยเหลือคนอิหร่านเมื่อปี 2541 ที่ถูกข้อหาคาร์บอมสถานทูตอิสราเอล แต่ยังไม่ทันเกิดเหตุก็ถูกจับเสียก่อน โดยคนที่ก่อเหตุหนีเข้าทางมาเลเซีย เข้าประเทศไทยทางหาดใหญ่ และถูกตำรวจจับ มีการตั้งข้อกล่าวหาและต่อสู้คดีกัน ศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ตัดสินประหารชีวิต และเมื่อปี 2541 ระหว่างอยู่ในชั้นของศาลฎีกานั้น ในวันมูฮัมหมัดนอได้ไปที่ประเทศอิหร่าน และอดีตประธานาธิบดีในขณะนั้น ได้พาพ่อแม่ของหนุ่มที่ถูกคดีมาร้องว่าลูกของเขาค้าขายกับมาเลเซียและเข้ามาประเทศไทย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคาร์บอม ซึ่งนายวันมูฮัมหมัดนอได้ให้ความช่วยเหลือเพื่อให้ความเป็นธรรม หลังจากนั้นศาลฎีกาก็ตัดสินใจยกฟ้องนะครับ คุณอารีเพนซึ่งเป็นที่ปรึกษาของประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับ ออกมาเปิดเผย ข้อมูลเพิ่มเติมโดยระบุว่าชื่อเสียงของประธานรัฐสภาก็คือคุณวันมูฮัมหมัดนอนั้น เป็นชื่อเสียงโด่งดังในหมู่ชาวอิหร่านครับ จึงมีผลต่อกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮามาส กลุ่มฮิสบอลเลาะห์เพราะรู้อยู่แล้วว่าขบวนการทั้งสองกลุ่มนั้นเข้มแข็งเพราะใคร นอกจากนั้นเรามีคณะทำงานที่เข้มแข็งอยู่ในอิหร่าน ที่สามารถประสานเข้าพบกับแกนนำกลุ่มฮามาสที่อยู่ในอิหร่านได้ ดังนั้นเราจึงพุ่งเป้าไปที่อิหร่าน ช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ที่มียอดถูกจับ 22 คน และด้วยความตั้งใจของประธานสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะประธานรัฐสภาและตัวแทนคนไทยทั้งประเทศ ทางใดที่ท่านจะชี้แจงกับกลุ่มฮามาสหรือประเทศอิหร่าน ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลต่อฮามาส ท่านยินดีให้ความร่วมมือเพื่อที่จะให้คนไทยกลับมาโดยสวัสดิภาพ คุณอาริเพนบอกว่าการไปอิหร่านเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานั้น ได้เจอกับตัวแทนกลุ่มฮามาสซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นเป้าหมายของสหรัฐอเมริกาในลำดับต้นๆ พูดคุยเป็นเวลา 2 ชั่วโมง ซึ่งเขาเข้าใจที่เรามาในฐานะของประธานสภา และความรู้สึกที่เป็นมุสลิมด้วยกัน ได้ขอร้องว่าให้เขาปล่อยแรงงานไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกัน เพราะแรงงานไทยไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ครั้งนี้ ซึ่งทางตัวแทนของฮามาสบอกว่าช่วยบอกกับญาติพี่น้องของผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกันทั้งหมด ว่าคนเหล่านี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีและไม่เดือดร้อน แต่หากเขากำหนดวันเวลาที่จะปล่อย เขาเกรงว่าระเบิดที่มาจากฝ่ายคู่ต่อสู้ จะเกิดอันตรายกับผู้ที่ถูกปล่อยตัว เขาจึงรอจังหวะเวลาว่าเวลาใดที่เหมาะสม เขาจะทำการปล่อยทันที ซึ่งเขาให้สัญญา เพราะเขาอยากให้คนไทยที่อยู่กับเขาเมื่อถูกปล่อยตัวออกมา แล้วพูดว่าฮามาสโหดร้ายจริงหรือไม่ อยากให้พูดว่าอยู่กับเขามา 10 วันได้รับการกระทำอะไรบ้าง อยากให้มาออกสื่อในประเทศไทย จึงต้องดูแลทุกคน ซึ่งคือความปรารถนาของเขา เขาบอกว่าเขาจะพยายามทุกวิถีทางที่ให้คนไทยทั้งหมดที่ถูกกักตัวอยู่อย่างปลอดภัย นี่คือสิ่งที่เขารับปากนะครับ นอกจากนี้ที่ปรึกษาประธานรัฐสภายังกล่าวด้วยนะครับว่าหลังจากวันที่ 29 ตุลาคม คุณอาริเพนก็ได้ไปพบกับคนที่มีบทบาทของอิหร่าน อีกหลายคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอายาตุลเลาะห์อักตารี ซึ่งเป็นที่ปรึกษาประธานาธิบดี และประธานสมัชชาองค์กรปาเลสไตน์แห่งสำนักประธานาธิบดีอิหร่าน ซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นที่เกรงใจของกลุ่มต่างๆ ที่อยู่ในอิหร่านนะครับ ได้พบกับดร.รามีฮิยาน ซึ่งเป็นเลขาธิการใหญ่องค์กรช่วยเหลือประชาชาติปาเลสไตน์แห่งชาติ พบกับดร.รูไวรอน ซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์พิทักษ์เยาวชนปาเลสไตน์และต่อต้านอิสราเอลแห่งชาติ ซึ่งบุคคลทั้ง 3 มีความสัมพันธ์กับปาเลสไตน์ได้พูดคุยไปเวลา 3 ชั่วโมง ทั้ง 3 คนก็รับที่จะดำเนินการให้ความช่วยเหลือ เพราะเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคุณอนันต์ต่อมุสลิมในประเทศไทย และมีคนอิหร่านที่มาเป็นใหญ่เป็นโตในราชสำนักอยุธยาในเมื่อ 400 ปีก่อน เมื่อพูดคุยกันเสร็จ เขาสั่งเจ้าหน้าที่ให้รีบรายงานต่อประธานาธิบดี และได้มีหนังสือไปยังบุคคลสำคัญของอิหร่าน แต่ก็มีการถามนะครับว่าทำไมทางอิหร่านไม่ถามว่าประเทศไทยจะวางท่าทีอย่างไรเกี่ยวกับปาเลสไตน์ เขาตอบว่าถ้าเป็นรัฐบาลมาเขาจะถาม แต่การมาครั้งนี้ถือว่าเป็นมิตรสหายจึงไม่ถามในประเด็นเหล่านี้ มีเพียงแต่การให้ความร่วมมือกับเรา ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ว่าเรื่องนี้ก็คงจะมีการถามในระดับการพูดคุยอย่างเป็นทางการ ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย และก็รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ซึ่งไปพบกันที่ประเทศกาตาร์ ซึ่งคุณอารีเพนก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ถึงสิ่งที่ได้ไปพูดคุยมา ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ได้ถามว่าจากการพูดคุยกับตัวแทนฮามาสทางกลุ่มฮามาสได้ให้พูดคุยหรือว่าวิดีโอคอลกับแรงงานที่ถูกจับเป็นตัวประกันหรือไม่เพื่อยืนยันว่ายังมีชีวิตอยู่ คุณอารีเพนบอกว่าการใช้โทรศัพท์ที่นั่น ถือเป็นอันตรายสำหรับคนที่อยู่ที่นั่น เพราะเมื่อมีการจับคลื่นได้ที่ไหนระเบิดจะจับทันที เขาจึงไม่ได้มีการพูดคุย แต่เขาบอกว่าหากตนจะเดินทางไป เขายินดีพาไป แต่ว่าตนไม่ไปเพราะหากไปก็อาจจะเสี่ยงอันตราย เมื่อถามย้ำว่าอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าตัวประกันยังปลอดภัยอยู่ คุณอาริเพนบอกว่าเขามายืนยันและให้บอกกับญาติพี่น้องที่อยู่ในประเทศไทย ให้สบายใจ ซึ่งตนก็จะบอกกับสสในพื้นที่ให้ไปบอกแทน ผู้สื่อข่าวถามอีกนะครับ ว่าทางกลุ่มฮามาสได้บอกกรอบกว้างๆหรือไม่ว่าจะปล่อยตัวประกันเมื่อไหร่ คุณอาริเพนบอกว่าเขาจะปล่อยตัวให้เร็วที่สุด เพราะว่าความปลอดภัยของตัวประกันสำคัญ แต่ถ้าบอกว่าปล่อยเมื่อไหร่ระเบิดไปทันที เพราะฉะนั้นจะไม่บอกเวลา เมื่อปล่อยออกมาแล้วถึงบอก แต่คิดว่าคงไม่นานเกินรอครับ และคนที่ประสานงานที่ไปกับตนแล้วก็ยังไม่กลับ ให้อยู่ประสานงานแล้วมารายงานตลอดว่าจะปล่อยตัวเมื่อไหร่ และถ้าจะปล่อยตัวก็อยากให้ปล่อยทางอิหร่าน เพราะว่าสะดวก โดยหากมีการปล่อยตัวที่อิหร่าน ประธานรัฐสภาคุณวันมูฮัมหมัดนอมทาจะเดินทางไปรับเอง และจะขอบคุณผู้ใหญ่ที่อิหร่านด้วย โดยคุณอารีเพนยืนยันนะครับว่า ถ้ามีความปลอดภัยฮามาสบอกว่าถ้าปลอดภัยพรุ่งนี้ก็ปล่อยตัวได้ และการที่เราเลือกไปอิหร่านเพราะอิหร่านสนับสนุนฮิสบอลเลาะห์และฮามาสเพราะฉะนั้นเมื่อคนที่มีบุญคุณใหญ่หลวงขออะไรตนคิดว่าทางฮามาสน่าจะไม่น่าปฏิเสธ จึงทำให้ตนเดินทางกลับประเทศไทยด้วยความสบายใจว่าตัวประกัน อาจมีชีวิตรอดออกมา คุณอารีเพนบอกด้วยนะครับว่าการทำหน้าที่ครั้งนี้ไม่ได้ข้ามหน้าข้ามตาใครครับแต่ว่าเป็นการช่วยเหลือตามศักยภาพ ซึ่งตนมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาพูดมีความจริง เพราะเราเป็นกลุ่มแรกที่พูดคุยกับกลุ่มฮามาสอย่างเป็นทางการ หากคนไทยได้ปล่อยตัวก็เป็นผลงานของคนไทยทั้งหมด ไม่ใช่ผลงานของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งเราจะไม่เข้าไปก้าวก่ายในการทำหน้าที่ของรัฐบาล เราทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนประธานรัฐสภาเท่านั้นที่ไปพูดคุยโดยตรง เมื่อเรารับอาสาที่จะช่วยเหลือคนไทยเราก็ต้องช่วยเหลือให้ดีที่สุด ส่วนการช่วยเหลือของรัฐบาลเราจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง เราทำงานในส่วนของประธานรัฐสภา ส่วนรัฐบาลจะทำในแนวทางใดไม่มีปัญหา เพราะทางการสามารถพาใครเข้าไปได้ในประเทศที่เป็นพันธมิตร แต่ถ้าจะไปโดยตรงก็ต้องอาศัยประเทศซาอุดิอาระเบียและกาตาร์แต่พวกผมไปพบโดยตรงครับ นี่ ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการ ช่วยตัวประกัน ซึ่งต้องย้ำนะครับ ถ้าเอายอดตัวประกันที่เป็นทางการไม่ว่าจะเป็นยอดของฝ่ายอิสราเอล หรือว่ายอดของฝ่ายไทยมาประเมินกันเนี่ย คนไทยถูกจับเป็นตัวประกันคิดเป็นประมาณ 10% ของจำนวนตัวประกันทั้งหมดนะครับ นี่เป็นตัวเลขยอดจากทางการนะครับ ซึ่งเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่าตัวเลขที่แท้จริง อยู่ที่ตรงไหนกันแน่
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.